สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีเข้าสู่บ้านดาวนำโชคของพวกเรานะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วอีกครั้งหนึ่งนะคะก่อนที่เราจะเข้ารายการกัน
ครับ ครับ
เราคงอาจจะต้องมาแนะนำตัวเองกันก่อนดีกว่านะคะ ขอเชิญอาจารย์ก๋วยเตี๋ยวแนะนำสมาชิกเลยค่ะ
จ้า ผมอาจารย์ต่าย หมอดูตาทิพย์
ไม่ใช่ค่ะ
อ้าว ตกลงไม่ใช่
ไม่ใช่อันนั้นของเดียนนะ
อ้าวผม โอเคครับ ไม่แย่งซีนแล้วกัน
<laughs> อ่ะไม่แย่ง
ผมอาจารย์ก๋วยเตี๋ยวพยากรณ์นะครับสอนอยู่ที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติบางขุนนนท์นะครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซอยสอง ติดริมถนนเลยนะครับ สอนในวิชาของเจ็ดตัวเก้าฐานเบื้องต้น
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่ สิบโมงจนถึงเที่ยง แล้วจากนั้นก็ช่วงบ่าย บ่ายโมงถึงบ่ายสามโมงจะเป็นหน้าที่ของอาจารย์ต่ายครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ดิฉันนะคะ อาจารย์ก๋วยเตี๋ยวค่ะ เอ้ย ไม่ใช่ อาจารย์ต่ายค่ะ
<laughs> เอาคืน
นะคะเอาคือ <laughs> อาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะนะคะ
<laughs> ครับ
ก็สอนอยู่ที่ชมรมอาสมเจษฎานะคะ ซอยโรงพยาบาลเจ้าพระยาปิ่นเกล้า สอนอยู่ประจำวันศุกร์ เช้าเป็นยิปซีพลังจิต บ่ายเป็นยิปซีถอดรหัสนะคะ ส่วนวันอาทิตย์เราก็จะสอนอยู่ที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์
ครับ อือฮึ
สอนอยู่วันอาทิตย์ตอนรอบบ่ายนะคะ
ครับ
รับช่วงต่อจากอาจารย์ก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก็งวดนี้อย่างตามคาดหมายเลยว่า
ได้
งวดที่แล้วเนี่ยผิดคาดนะคะแต่ก่อนที่เราจะไปผิดคาดกันเนี่ย
ครับ
เราคงต้องแนะนำสมาชมรมใหม่ของเรากัน
ครับอือฮึ
นะคะสำหรับสมาชิกที่จะเข้ามาเรียนกันคือชมรมโหราโพธิญาณค่ะ
ครับ ครับอือฮึ
นะคะ ซึ่งเราจะเปิดกันวันแรกเลยนะคะ ก็คือวันพฤหัส
ที่หนึ่ง
ที่หนึ่งสิงหาคมนะคะ
สิงหาคม ครับ
โดยที่อาจารย์ก๋วยเตี๋ยวเสนอตัวขอให้เป็นวิทยาทานนะคะ ให้กับชมรมโหราโพธิญาณของพวกเรานะคะ
ครับ
กับวิชาเจ็ดตัวเก้าฐานพื้นฐานนะคะ
ครับ
โดยสอนฟรีสามเดือนนะคะ
สามเดือนเวลาก็สิบโมงถึงเที่ยง
ค่ะนะคะ
นะครับ
ส่วนของอาจารย์ต่ายก็จะเป็นวิชายิปซีถอดรหัสรอบบ่ายนะคะ
ครับ
สอนฟรีเช่นเดิมเหมือนกันค่ะ แต่ของอาจารย์ต่ายหนึ่งปีเต็มๆเลยค่ะ
หนึ่งปีเต็มๆครับ
นะคะเพื่อต้องการถ่ายทอดวิชาความรู้ที่ได้สะสมมานะคะ และศึกษาเป็นระยะเวลานานพอสมควรนะคะจากครูบาอาจารย์ที่สุดยอดของเราคืออาจารย์รุ่งสุริยาขุนแสงนั่นเอง
ครับอือฮึ ครับ
นะคะ หรือฉายาของท่านก็คือติงนังนังตังติงเนอาจารย์ติงนังค่ะ
อืม <laughs> ติงนังครับ
นะคะก็เป็นครูบาอาจารย์ที่สุดยอดของเราอีกท่านหนึ่ง
แล้วรวยแล้วด้วย
รวยแล้วค่ะ เพราะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
ร รวยไม่เลิกมั้งสงสัยอาจารย์รวยไม่เลิก
อ่ะก็คงประมาณนั้นเพราะว่า
เที่ยวเที่ยวนี้คงน่าจะเจออาจารย์เนาะ
อ่ะจ้ะ
ถ้าอาจารย์ดูอยู่
ค่ะนะคะ
ครับ
ในเดือนในงานไหว้ครูวันที่เก้านะคะ
เก้า สิงหา
อ่าวันที่เก้าสิงหาปีนี้นะคะ
ครับ
หวังว่าจะได้เจออาจารย์ติ้งนางค่ะนะคะ
จ้ะ
แล้วก็อ่าอีกอันนึงก็คือเราจะเปิดคอร์สสอนดาวนำโชคกันนะคะ
ครับ อืม
ท่านใดสนใจก็ขอแวะเวียนกันเข้ามาเนาะนะคะอ่าขอเชิญอาจารย์ก๋วยเตี๋ยว
เลื่อนไหมครับ เห็น
จะเลื่อนไหมคะ เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน
เพราะ โอเคครับ
เนาะ นะคะ ก็คือช่วงของตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องบอกก่อนว่าตามสถิติของเราเนี่ยก็คืออ่างวดที่แล้วเราบอกแล้วค่ะว่าอย่าเล่นเยอะเหตุผลเพราะว่ามันเป็นวันโกนวันพระ
ครับ ครับ ครับ
จะติดปัญหาของเลขเบิ้ล
ครับ
นะคะ ซึ่งเบิ้ลไหมคะ
เบิ้ลครับ เบิ้ลล่าง
เบิ้ลเป็นตับเลย
แล้วเป็นเลขเลขเดิมด้วย
นะคะ ค่ะนะคะ
นะครับ
ก็จะมีเลขเบิ้ลเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
ครับ
เช่นเอ่อหนึ่งหนึ่งสามซึ่งอาจารย์พอพอหวยออกมาเราก็ขำอาจารย์ก๋วยเตี๋ยวกัน เพราะอาจารย์เตี๋ยวแกแกเล่นสามหนึ่งหนึ่งแต่หวยออกหนึ่งหนึ่งสาม
สามหนึ่งหนึ่ง สิบชุด สิบชุด เกินสิบชุดด้วย
เกินสิบด้วยใช่ไหมคะมั่นใจอย่างแรง
เพราะเพราะมั่นใจว่าว่าจะเบิ้ล ก็มีซื้อหนึ่งหนึ่งสี่สี่
ค่ะ ค่ะ
แปดแปดไม่ได้ซื้อเจ็ดเจ็ด
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ศูนย์ศูนย์ แต่มีบอกลูกศิษย์ว่ารูดเอา
รูดเอา
แต่เราไม่รูด
เราไม่รูดนะคะ
ครับ
แล้วก็อีกอันนึงก็คือสามห้าห้า
ครับ
นะคะ แล้วก็เอ่อห้าห้าหกอ่านโอ้โห
อือฮึ
เบิ้ลแล้วเบิ้ลอีก เบิ้ลไม่พอค่ะ สามตัวล่างไม่พอ ต้องเบิ้ลล่างอีกก็คือแปะแปะ
ครับ อือฮึ
แปะแปะ
ครับ
นะคะ ทำให้เราแปะเลย
แป๊กแป๊กเลย
แปะเลยนะคะ
แต่ก็มีคนถูกนะลูกศิษย์
มีคนถูกค่ะเพราะว่าตอนที่เราอัดรายการในบ้านดวงเนี่ยเราเอ่อพอดีให้พอดีอาจารย์ไอก็เลยให้อาจารย์ทิพย์แกช่วยพูดแทนนะคะแกพูดแปะแปะ
ลูกศิษย์ยังถูกอยู่ ครับ แต่ถูกไม่เยอะ ครับ จ้ะ อ่าฮะ อ๋อ แปดแปด อืม
นะคะก็เลย
เลยดังเลย
ก็เลยดังเลยค่ะ อาจารย์ทิพย์แกก็เลยดังแปะแปะ
เจ้าตัวยังไม่รู้เรื่องเลยพูดตอนไหน
เจ้าตัวยังไม่ นะคะ ก็ดีใจด้วยนะคะกับหลายๆท่านที่ถูก
ครับ
แต่ก็เป็นอย่างที่พูดก็คืออย่าเล่นเยอะเพราะว่า
จ้ะถูก ถูกนิดเดียว
หวยวันโกนวันพระไม่น่าเล่นเลยนะคะ เราไม่รู้อารามของการผันผวน ซึ่งเราบอกแล้วว่าหนึ่งไม่เบิ้ลไม่หามก็เลขเก่ากลับมากลับมาไหมคะ
ครับ
กลับเลขอะไรคะ
หกห้า
หกห้านะคะอายุของท่านผู้มีพระคุณของเรานี่เองนะคะ
จ้ะ ครับ
รู้จักกันดีนะคะ เราไม่ขอเอ่ยพระนามท่าน เดี๋ยวจะเดือดร้อน
อ๋อ ไม่นะครับอืมคู่คู่ทรัพย์คู่โชคเลย
นะคะเราไม่เอ่ยนามท่านผู้ ค่ะเป็นคู่ทรัพย์คู่โชคนะคะ ก็เอ่อเป็นเลขเก่าซึ่งออกแล้วออกอีกนะคะ
ครับ
ก็ไม่เป็นไรค่ะนะคะ วันพระไม่ไม่ได้มีหนเดียว เดี๋ยวมันจะมาเบิ้ลใหม่อีก
มันก็เหมือนกับล็อกนะ
จ้ะ
แต่ดู
แล้วมันก็เหมือนล็อก
แค่เปลี่ยนสี่เป็นห้า
อืมเนาะประมาณนั้นแต่ช่างมันเถอะเนาะ
ก็ออกอืม จ้ะผ่านไปแล้ว
ผ่านไปละ
สู้ใหม่
สู้ใหม่ค่ะนะคะหนทางยังอีกยาวไกลเราสู้กันต่อเนาะนะคะ
จ้ะสู้ใหม่ จ้ะ เรา จ้ะ
จ้ะในวันนี้เราก็จะมาพูดในเรื่องของทักษาพารวย
อ่าครับ
เนาะ นะคะซึ่งจัดเลยเอ่อหวังว่ามันไม่เบิ้ลไม่หามอีกนะ
จัดเลย จ้ะ
นะคะ ในตำแหน่งของทักษาพารวยของเรานะคะ
อ๋อเปลี่ยน อาจารย์ต่ายเปลี่ยนป้ายก็สวยเลย
อ่าเปลี่ยนเปลี่ยนโฉมหน้าใหม่กับบ้านดาวนำโชคของเราต้องสดใหม่นี่นะคะ
ครับ จ้า สีชมพูเลยเวลเวล
สีชมพูหวานแววแววแววนะคะ
จ้ะ
ก็วันอาทิตย์นะคะ อาจารย์ให้เลข อันนี้อาทิตย์นะคะ อาจารย์ตกสระอา
จ้ะ อาทิตย์ครับ
อาทิตย์นะคะ เลขหนึ่งศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก แล้วก็ ห้า หนึ่ง ค่ะ
ครับ
ในการพยากรณ์ของวันอาทิตย์เป็นอย่างไรคะอาจารย์ก๋วยเตี๋ยว
จ้า อาจารย์ขอจับให้วันอาทิตย์นะครับ นำโชคให้กับคนวันอาทิตย์
ค่ะ
ได้ The Moon นะครับ
ค่ะ
ไพ่ใบนี้ก็จะเป็นคนลักษณะที่ของคนวันอาทิตย์นะฮะ จะมีเรื่องของความวิตกกังวลนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อ เหมือนกับยังตัดอะไรไม่ขาดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็คิดว่า เอ่อ น่าจะทำอะไรดีนะครับ
ค่ะ
แต่ตัวเนี้ยเขา เขาบอกว่าให้ตัดสินใจดีๆ
ค่ะ
นะครับ ตัดสินใจดีๆ แล้วสิ่งที่ดีๆก็จะตามมาก็หมั่นทำบุญด้วยนะครับ
ค่ะ อ่า ในช่วงของ
สำหรับไพ่ใบนี้
The Moon เนี่ย เราต้องบอกก่อนว่าเป็นไพ่แห่งการวิตกกังวลนะคะ
จ้ะ
เอ่อ เขาเรียกว่ารักพี่เสียดายน้องได้ไหม ก็ได้เช่นกัน
อือฮึ
นะคะช่วงนี้มีเรื่องเครียดเรื่องวิตกกังวลหลายๆเรื่อง
ครับ
โดยเฉพาะปัญหาที่ไปเกี่ยวกับสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องของครอบครัว
ครับ
นะคะเรื่องหนี้สินเงินทองได้ไหมก็ได้เช่นกัน
อือฮึ
ช่วงนี้การเงินอาจจะไม่ค่อยคล่องตัวดีเท่าที่ควรนะคะ
จ้ะ
และถ้าถามถึงเรื่องของความรัก ช่วงนี้ระวังเรื่องของความรักที่ไม่ลงตัวก็คือรักสามเศร้านั่นเอง
ไม่ลงตัว จ้ะ
นะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือเรื่องของโชคลาภ
อืม
อันนี้ประเด็นหลักเลย
ครับ
นะ มันบอกว่าระวังนะคะ เลขเก่าจะกลับมานะคะ
สำหรับคนเกิดวันอาทิตย์
ใช่เลยค่ะ
อ่า
ระวังนะคะ ค่ะ โชคลาภของเราบอกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
เคย ครับ
เราลองดูนะคะว่าสำหรับคนวันเกิดวันจันทร์เป็นอย่างไร เชิญอาจารย์เตี๋ยวค่ะ
ครับ วันจันทร์นะครับ จะขึ้นด้วยเลข สองหนึ่ง สองหก สองเจ็ด สองแปด และ สองเก้า นะครับ
ค่ะ นะคะ การพยากรณ์ของไพ่เป็นอย่างไรลองดูนะคะ
ครับ
ไพ่ของวันจันทร์เป็นไพ่ของ High Princess
High Princess ครับ
นะคะซึ่งบ่งบอกว่าคนวันจันทร์เนี่ย โดยพื้นนิสัยแล้วเป็นคนโลเลนะคะ
จ้ะ
เป็นคนใจดี เป็นผู้ ผู้บริการ เป็นผู้ที่ชอบช่วยเหลือชาวบ้านเขา
จ้ะ
นะคะ แต่ว่าบางครั้งบางคราวก็อดที่จะน้อยเนื้อต่ำใจเสียใจได้ไหม ได้เช่นกันนะคะ
ครับ
อ่า เป็นช่วงของการศึกษาหาความรู้ได้ไหมก็ได้ค่ะ
ครับ
นะ ในเรื่องของการเงินช่วงนี้มีรายรับรายจ่ายเข้ามา ก็ต้องระวังในเรื่องการใช้จ่ายนิดนึงแต่ในเรื่องของโชคลาภเรามั่นใจว่า
ครับ
High Princess เคยทำให้ทุกคนถูกหวยมาหลายรอบแล้ว
ถูกหวยมาแล้ว ใช่ใช่ครับ
นะคะ เพียงแต่เราเตือนว่าอย่าโลเลเท่านั้นเอง
อย่าโลเลแล้วก็หมั่นสวดมนต์
นะคะ ใช่ถูกต้องมันสวดมนต์เพราะว่าไพ่แห่ง
นะครับภาวนา
เอิ่ม เขาเรียกว่าสังฆราชหญิงคือไพ่แห่งการธรรมะธรรมโมทำบุญสุนทาน
จ้ะ
สวดมนต์ไหว้พระให้มากขึ้นนะคะ
อือฮึ ครับ
สร้างศีลทานภาวนาให้มากๆ แล้วจะรวยค่ะ
อือฮึ
นะ อ่ะ ต่อไปค่ะ สำหรับคนเกิดวันอังคาร
ครับ วันอังคารนะครับสามสอง
ค่ะ
สามสี่ สามห้า
ค่ะ
แปดสาม เก้าสาม นะครับ
ค่ะ นะคะสำหรับในไพ่ของการพยากรณ์ของคนเกิดวันอังคาร
ครับ
ช่วงนี้มีเรื่องเครียดเยอะแยะเลยเป็นไพ่แฮงแมนนะคะ เอรู้สึกอาจารย์เตี๋ยวจะมือไม่ค่อยสะอาดแล้วมั้งเนี่ย
นะ ต้องเคลียร์ใหม่ใช่ไหม
<laughs> นะคะเขาบอกว่าคนเกิดวันอังคารช่วงนี้มีเรื่องเครียดเรื่องวิตกกังวลอาจจะเป็นภาวะมาจากหนี้งวดที่แล้ว <laughs> ก็ได้ค่ะนะคะ
นั่นแหละ
มันเป็นเรื่องของหนี้สินล้วนๆเลย ก็ระวังการจับจ่ายใช้สอยดีๆ คิดให้ดีๆ
นะ
ไตร่ตรองให้ดีๆ แล้วเงินทองจะกลับเข้ามาแก้ไขปัญหาให้เหมือนเดิมนะคะ
ครับ
เราขอเพียงแค่ว่าหวยอย่าออกวันโกนวันพระก็แล้วกัน แค่นี้เราพอใจละ ออกวันโกนวันพระทีไรแฮงแมนทุกทีเลยเครียด <laughs> เครียดทุกทีเลยนะคะก็ระวังการจับจ่ายช่วงนี้มีเรื่องของสุขภาพที่ไม่ค่อยดีเท่าที่เท่าที่ไหร่เท่าไหร่นะคะอาจจะเป็นเรื่องของโรคเก่ามา
<laughs> เครียดทุกเครียดทุกที <laughs> ครับ ครับ
โดยเฉพาะกระดูกกล้ามเนื้อไขข้อ การเงินช่วงนี้อาจจะติดขัด
อือฮึ
เนื่องจากปัญหาเรื่องของหนี้สินนะคะ
จ้ะ
หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคนเกิดวันอังคารจะมีตัวเลขสวยๆ งามๆ เอาไปแก้ไขปัญหาหนี้สินให้ได้นะคะต่อไปค่ะสำหรับคนเกิดวันพุธ
จ้ะ
การพยากรณ์วันพุธเป็นอย่างไรคะ
เอาใจช่วย ครับ วันพุธนะครับ
ค่ะ
สี่ศูนย์ สี่สอง สี่หก สี่แปด แล้วก็ สี่เก้า นะครับ
ค่ะ สำหรับการพยากรณ์เลขนะคะ วันพุธเป็นอย่างไรนะคะไพ่ของเฮียโรแพนบอกว่าเจ้าชะตาเป็นผู้ให้นะคะชอบสั่งชอบสอนชอบชี้แนะคนนะคะ
จ้ะ
ชอบช่วยเหลือชาวบ้านเขา มักจะเป็นที่ปรึกษาที่ดีสำหรับคนเกิดวันพุธนะคะ
ครับ
แล้วก็เป็นคนชอบช่วยเหลือคน เป็นคนที่มีจิตใจดีนะคะ
อือฮึ
แล้วก็
รักความถูกต้อง
อ่าประมาณนั้นเลย
นะ ครับ
นะคะ และที่สำคัญนะคะ เขาบอกการเงินช่วงนี้ก็มีรายรายได้เข้ามา แล้วก็เป็นเลขที่สวยเด่นมากๆสำหรับในงวดนี้สำหรับเลขห้านะคะ ลอง
เลขสี่ เลขสี่ครับ
อ่าวันพุธเลขสี่ขอโทษค่ะแหมเรารีบค่ะเรารีบ <laughs> นะคะ
จ้ะเลขสี่ครับ สงสัยจะสวยสองเลข
สงสัยสงสัยจะสวยสองเลขจริงๆนะคะ
<laughs> ครับ
ก็สำหรับคนวันพุธอาจารย์มองว่าน่าน่าลองดูนะคะ สวยนะคะ โดยเฉพาะเอาห้าเข้าไปจับด้วยยิ่งเด่นเข้าไปใหญ่เลยอ่าเพราะว่ามันเป็นไพ่ใบที่ห้าค่ะ
เอาเหรอ อ๋อ เพศภัยที่ห้าอ่า
เนาะนะคะแล้วงวดนี้ห้าก็สวยจริงๆด้วย
ก็เติมไปเลยสามตัว
อาจัดไปย้ายเสีย <laughs> ค่ะ ลองดูค่ะ
<laughs> ครับ
ต่อไปค่ะสำหรับคนเกิดวันพฤหัสจริงๆค่ะ เป็นอย่างไร
ครับ มีเลข ห้าศูนย์ นะครับ ห้าสี่ ห้าห้า ห้าแปด แล้วก็ เจ็ดห้า นะครับ
ค่ะ
อาจารย์ขอจับให้กับคนวันพฤหัสนะครับ
โอ้เอตัดสงสัยอาจารย์เตี๋ยวจะมือเหม็นแน่ๆเลย
จ้ะ
นะคะ <laughs> นะคะ ของวันพฤหัสได้ไพ่ The Tower นะคะ
ครับ
ช่วงนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องของคนในครอบครัว การทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกัน
จ้ะ
โดยเฉพาะปัญหาเรื่องของความรักที่ไม่ลงตัว
จ้ะ อาจารย์ว่าน่าจะเป็นความรักมากกว่า
นะคะ อ่า ประมาณนั้นนะคะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกันเรื่องของหนี้สินเงินทองได้ไหมก็ได้เหมือนกันนะคะ
นะครับอือฮึ จ้ะ ค่อยๆคุย
ก็ค่อยคุยเนาะนะคะ
ครับ
อาจจะ อืม ไม่ค่อยลงรอยดีเท่าที่ เท่าที่ควรนะระวัง
ใช้ความอดทนเนาะ
ใช้ความอดทน
ครับ
นะคะ แล้วก็ใจเย็นๆให้มากๆ เพราะมันเป็นไพ่แห่งการที่รู้สึกเอาทิฐิตัวเองเข้ามาเยอะเกินไป
จ้ะ
เอาอารมณ์ของตัวเองเป็นที่ตั้งระวังเรื่องของปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งกับคนรอบข้างได้ง่าย
ครับ มีวิธีแก้
ก็ทำไงคะ
เออคนหนึ่งร้อนอีกคนต้องเย็น หรือไม่ก็อีกคนหนึ่งก็ไปก่อน
อ่าค่ะ
แล้วให้คนร้อนอยู่
อุ๊ย
ประมาณนี้
ของอาจารย์ต่ายแก้ง่ายกว่า
ว่า
ถ้าเกิดร้อนนะคะ ก็เปิดแอร์หรือเปิดพัดลมเอาก็เย็นละ
อ๋ออ๋อเหรออ้า
ค่ะ
ช่วยขำหน่อยครับ
<laughs> เนาะ หรือไม่ก็กินน้ำเย็นซะจะได้เย็นชื่นใจเนาะเห็นนะ
อ่ะเหรอกลัวโดนน้ำเย็นพ่นหน้า
<laughs> ค่ะ ก็สู้ๆนะคะ สำหรับคนเกิดวันพฤหัสค่ะ
ครับ โอเคครับ
ต่อไปค่ะ
ครับคนวันศุกร์นะครับ
วันศุกร์
มีเลข หกศูนย์ หกสาม หกห้า หกแปด และ หกเก้า นะครับ
ค่ะ
ดีไหมเนี่ยไพ่ใบนี้
อ่า
น่า
อ่า เริ่มดีแล้วค่ะ
Temperance ครับ
Temperance นะคะ มันบอกว่าไพ่ของ Temperance นะคะ ช่วงเนี้ย อ่า เป็นคนที่เขาเรียกว่าการตัดสินใจอันยังอาจจะเรื่องของการโลเลอยู่ได้ไหม ได้นะคะมีความคิดสองทางอยู่
ครับ
จะไปซ้ายหรือไปขวาดี จะออกจากงานดีหรือจะเปลี่ยนงานดีหรือจะลงทุนทำธุรกิจอันนี้ดี
ครับ
หรือจะทำอันนี้ดี ยังเป็นช่วงของการตัดสินใจแต่ไพ่ของ
ครับ
Temperance สิ่งที่เราแนะนำก็คือชั่งตวงก่อนนะ ตรึกตรองก่อนนะ
ครับ
ก่อนที่คิดจะทำอะไรอย่ารีบร้อนหรือด่วนด่วนตัดสินใจง่าย
ด่วนตัดสินใจ
เพราะว่าช่วงเนี้ยงานมันหายากนะคะแล้วก็
จะหาที่ปรึกษา
ใช่
นะครับ
แล้วก็เป็นช่วงของการที่เหมือนกับบริษัทหลายๆที่กำลังเริ่มคัดคนออก
ครับ
การหางานค่อนข้างจะยากอยู่ ดังนั้นตัดสินใจดีๆ ค่อยๆคิด ค่อยๆตัดสินใจ แล้วทุกอย่างถึงจะผ่านอุปสรรคปัญหาได้
อ่า
แต่ไพ่ Temperance ไม่ใช่เป็นไพ่เสีย
ครับ
เพียงแต่ขอให้คุณ
ไตร่ตรอง
ไตร่ตรองก่อนตัดสินใจใจเย็นๆก่อน
ครับ
คิดก่อน ชั่งตวงก่อน แล้วทุกอย่างถึงจะไปได้ด้วยดี สำหรับเรื่องของความรัก เลือกให้ดีๆนะคะเพราะว่ามันบอกว่ามีรักต้องเลือก
ครับ
รักต้องตัดสินใจนะคะแต่สุดท้ายคุณเลือกคนที่ดีและคนที่ใช่สำหรับตัวคุณอย่างแน่นอนนะคะตัวเลขก็เช่นกันนะคะเลือกให้ดีๆค่ะ
อือฮึ จ้ะ ครับ
รับรองว่าคุณจะได้เลขที่สวยสดใสแน่นอนค่ะนะ
จ้ะ
ต่อไปค่ะ
อือ
สำหรับคนเกิดวันเสาร์ค่ะ
อ่ะครับ ไพ่วันสุดท้ายแล้วเนาะ
ค่ะ
ครับ มี เจ็ดศูนย์ นะครับ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ และ เจ็ดหก นะครับ
ค่ะ ขอคำพยากรณ์ พยากรณ์ของคนวันเสาร์หน่อยค่ะ อาจารย์ก๋วยเตี๋ยว
ไพ่ใบนี้น่าจะเป็นไพ่ที่ดีที่สุดมั้ง เป้ง
ติ้งอ่า สุดยอดเลยนะคะ ถ้าเก็บหยิบไม่ดีมีเรื่องแน่เลยเนาะนะคะ
ครับแสดงว่าเจ็ดสวย
เจ็ดสวยจริงๆค่ะงวดนี้เจ็ดสวยจริงๆอ่า
อ๋อ อ๋อ สวยแบบไหนอะ ไม่บอก หรือบอก
สวย สวยแบบไหนเหรอคะ
บอกหน่อยนะ
สวยแบบไหน แต่จริงๆอ่ะ ใจ ใจของอาจารย์อ่ะ ชอบห้ามากกว่า
อ๋อ ชอบห้ามากกว่า
อ่า ชอบห้ามากกว่า แต่เจ็ดสวยไหมสวยค่ะนะคะ
ครับ
สวยเหมือนรองนางสาวไทยกันละกันเนาะอ่า
เจ็ดนะอ๋อ ลองนะอ๋อ
ค่ะ รองนางสาวไทยเลยเนาะ
จ้ะ
เลขเจ็ดนะคะ ได้ไพ่ของเมจิเชียน เขาบอกว่าคนเกิดวันเสาร์เป็นคนเก่ง เป็นคนมีความสามารถสูง
ครับ
นะคะ และชอบเอาชนะคน
ครับ
นะคะ สามารถเป็นที่ปรึกษาให้กับใครๆได้มากมายเลย แก้ปัญหาได้เก่ง
ครับ
นะคะ แล้วก็คนเกิดวันเสาร์นะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างจะย้ำคิดย้ำทำนะคะ
จ้ะ
คิดเรื่องนู้นคิดเรื่องนี้อะไรอย่างนี้เลยนะคะ
อ่าฮะ แต่
คิดละเอียดคิดรอบคอบ
จ้ะ
นะ จะว่าอะไรคะ
แต่ปัญหาตัวเองคิดคิดไม่ได้
อ่าถูกเลยค่ะเพราะว่าไพ่ของเมจิเชียนบอกรู้หมดทุกเรื่องยกเว้นเรื่องตัวเองที่จะไม่รู้อับดุลเอ้ยเอ้ยเลยประมาณนั้นนะคะ
<laughs> ต้องระวังนะ <laughs> ครับ อ่าฮะ
แต่ว่าในเรื่องของตัวเลขเราเชื่อว่าคนวันเสาร์เอาอยู่แน่นอนค่ะ
จ้ะ
ขอให้มีโชคลาภแล้วรวยๆเฮงๆปังๆค่ะ
แล้วไพ่ใบนี้ก็เป็นไพ่ใบที่หนึ่ง
ค่ะ
ของยิปซี
อ่านะคะ
นะครับ
ลองดูละกันนะ เผื่อมีโชคมีลาภกลับไปนะคะ
จ้ะลองไปจับดูนะครับ
นะอ่ะ
หรือมันจะกลายเป็นสามตัวเลย
เราลองแคปหน้าจอใกล้ๆให้สักทีหนึ่ง
โอเคครับ
อ่ะโอเคนะอ่าถอยกลับมานะคะ
ให้ท่านผู้ชม
เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าสำหรับโชคลาภจะให้กับพวกแฟนคลับของพวกเราได้เฮงๆปังๆกัน
ขอให้เที่ยวนี้ปังๆเลยเนาะ
ปังเลยนะคะ จะได้แก้ไขปัญหางวดที่แล้วไปเนาะจะได้จบๆนะคะ
เออ ครับ
เพราะงวดที่แล้วมันก็สุดความสามารถจริงๆ
อืม
เพราะว่าไปเจอเลขล็อกซะ
ครับ
เนาะแล้วก็อย่างที่บอกค่ะว่าหวยวันโกนวันพระมักจะมีปัญหาหนึ่งไม่เบิ้ลไม่หามก็เลขเก่ากลับมา
ครับอืม
ก็ทั้งเบิ้ลทั้งทั้งเบิ้ลทั้งหามทั้งเลขเก่ากลับมา เอาซับหมดทุกอันเลยนะคะแหมจัดหนักซะด้วย
จ้ะ เจ็ดเจ็ดหกห้ามันก็อะไรเสียนพระเหมือนกันใช่ไหมอืม
ใช่ค่ะ นะคะ ก็จะมีเลขเบิ้ลเลขหามกลับมาให้เราเห็นเนาะนะคะ
จ้ะ
แล้วก็เลขเก่ากลับมาแหมจัดซะเต็มเชียวเนาะกลัวเราไม่แม่นหรือไงเนี่ย
เขาบอกอาจารย์ถูกเท่าไหร่อ่ะเลขเบิ้ลอ่ะ
ถูก อ๋อจ้ะถูกห้าบาท
ห้าบาท ขำขำ
แหมเล่นซะแหมเสีย feeling เลยเชียวเนาะนะคะ แล้วก็อ่าอีกอันนึงก็คือสิ่งที่เราอยากจะบอกก็คือว่า
ครับ
อ่าผู้ที่มีจิตศรัทธาที่เข้ามาร่วมบริจาคเงินนะคะในการบูรณะศาลปู่ตาที่วัดสุวรรณคีรีหรือที่ชมรมอาสมเจษฎาปิ่นเกล้านี้
ครับ อือฮึ
ปัจจุบันนี้เราได้ซ่อมแซมปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเรียบร้อยเป็นที่สวยงามงดงามนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็จะมีการบวงสรวงใหญ่กันนะคะ
ครับ
ในวันที่ยี่สิบสอง
วันจันทร์
วันจันทร์
ที่ยี่สิบสอง
อ่า ยี่สิบสอง
เอ่อกรกฎาเดือนนี้ครับ
กรกฎาคมใช่ค่ะยี่สิบสองกรกฎาคมนะคะ
อีกไม่กี่วันแล้วครับ
ขอเชิญนะคะผู้มีเวลานะคะแล้วก็มาร่วมงานบวงสรวงโดยเฉพาะผู้บริจาคทรัพย์อยากให้มา
ครับ ครับ
เอ่อ มาดูองค์ท่านด้วยสวยงาม เพราะว่าเราแปะทองทองคำแท้นะคะ
อ่าฮะ
แผ่นทองคำแท้ ลงจากสีดำเดิมเป็นองค์ดำอะค่ะนะคะแล้วแปะ
ครับ ตอนนี้เป็นสีองค์ทองหมด
เป็นสีทองนะคะ
ครับ
แปะสีทองอย่างงดงามสวย
แล้วก็มีครูบาอาจารย์มา
จ้ะ แล้วก็จะมีครูบาอาจารย์เข้ามานะคะ มาบวงสรวงองค์องค์ท่านให้แล้วก็หลังจากเดิมที่เป็นสีไม้ก็กลายเป็นหลังสีทองเลยทองอร่ามสวยงามนะคะ
ครับมาบวงสรวง ครับ จ้ะสวยงามมาก จ้ะ
แล้วก็ติดกระจกเข้าไปด้วยกันฝุ่นกันอะไรหลายๆอย่างเนาะกันหนูกันอะไร
อ่า ครับเวลาบวงสรวงกี่โมงครับอาจารย์ตา
เอ่อขอเชิญนะคะ ทุกๆท่านมาให้ถึงก่อน สิบโมงนะคะเพราะว่าพิธีจะเริ่มตอน
นะฮะ
สิบโมง ขอให้ทุกคนมา
ก็น่าจะอยู่ประมาณสักเก้าโมงกำลังสวย
อ่ามาสักประมาณ เก้าโมงครึ่งแล้วกัน เก้าโมง
อ่า
เลทเต็มที่เลย อย่าให้เกิน เก้าโมงครึ่งแล้วกัน
ครับ
นะคะ
อือฮึ
เราก็จะได้พบความสุขที่แท้จริงเนาะ
จ้ะ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าอันนี้สำคัญสุดๆเลย
ครับ
นะคะ อ่า สำหรับสมาชิกที่เป็นแฟนคลับของ เอ่อ อ่า เป็นแฟนคลับด้วยนะคะ
อือฮึ
แล้วก็ที่ อ่า เป็นลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์เจตนะคะ
ครับ
เราจะมีพิธีการไหว้ครูครั้งใหญ่กันของทุกๆปีขึ้นเก้าข้ามเดือนเก้า
ครับ
ก็คือณปีนี้ก็คือเป็นวันที่เก้า
ครับ ครับ
สิงหาคม
จ้ะ
นะคะ
ตรงกับวันศุกร์
แล้ว ใช่ค่ะ
นะครับ ตรงกับวันศุกร์
แล้วก็ที่สำคัญก็คือ อ่า วันที่เก้าเนี่ย อาจารย์จะเป็นเจ้าพิธีของการบวงสรวงพระเจ้าตากในวันนั้นด้วยนะคะ
ครับ อ๋อ ได้รับ
อ่าได้รับหน้าที่มอบหมาย
หน้าที่มอบหมายจากทางชมรม
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญก็คืออาจารย์ก็ยังมีเปิดโรงทาน
ครับ
กับการกับงานไหว้ครูครั้งนี้ด้วย ใครมีจิตศรัทธาอยากมาร่วมงานไหว้ครูหรือจะมาร่วมออกโรงทาน
ครับ
จะร่วมบริจาคทรัพย์ ก็ขอ
อยากมาเจออาจารย์นะครับมาไหว้ครู
อ่าอยากมาเจอพวกเรา นะคะสี่คนนะคะ
จ้ะ
สี่เอเวนเจอร์นะคะก็คือจะมีอาจารย์ต่าย
ครับ
หมอดูตาทิพย์ อาจารย์ก๋วยเตี๋ยว
ครับ
นะคะ อาจารย์ก๋วยเตี๋ยวพยากรณ์นะคะ อาจารย์ทิพย์เลขมงคล แล้วก็อาจารย์ลูกโป่งนะคะแต่วันเนี้ย
อาจารย์ลูกโป่ง ครับ แล้วก็มีอาจารย์ท่านอื่นๆในชมรม
อ่าใช่ค่ะหลายๆท่านเลยใช่ใช่นะคะ
นะครับที่เป็นผู้สอน ครับ
แล้วก็ส่วนอาจารย์ลูกโป่งวันนี้ไม่ได้มาอัดรายการกับพวกเรา เพราะว่าไปให้คีโม
ครับ แค่ให้คีโม
นะคะ
สามวัน
สามวัน
ครับ
เนาะ แอดมิดอยู่นะคะ ก็ขอให้อาจารย์ลูกโป่งหายไวๆนะคะ
จ้ะ
แฟนคลับถามถึงแล้วเป็นห่วงเป็นใยเหลือเกินนะคะ
จ้ะ
พูดกับว่าอาจารย์ฝากบอกอาจารย์ลูกโป่งด้วยนะ หายไวๆนะคะ บอกเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ
ครับเหมือนกันจ้ะ
ก็แกก็มีกำลังใจมากมายนะคะ โดยเฉพาะกับแฟนคลับพวกเรานะคะ
ครับ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลยังไงแล้วนะคะ สิ่งที่สำคัญก็คืออย่าลืมนะคะ ช่องนี้เราเป็นช่องใหม่กันนะคะ
จ้ะ
โอกาสที่คุณจะพลาดจากการติดต่อพวกเราอะค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดระฆัง
ครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม
แต่ตอนนี้ YouTube มีแบบใหม่มา
ว่า
ระฆังเนี่ย เมื่อก่อนเรากดระฆังก็ขึ้นเลยใช่ไหม แต่ตอนนี้มันมีระฆังสามอัน
ใช่ อ้าวเหรอ อ๋อ
<laughs> ดังนั้นกด
รุ่นใหม่
แบบใหม่ของอัปเดตค่ะ
อัปเดตใหม่ อ่า
พอกดระฆังปุ๊บ ให้เอหัวระฆังมีสองขีด อ่า
อือฮึ
นะคะ เพราะว่ามันหมายความว่าคุณจะติดตาม ผลงานของเราทั้งหมดไม่ใช่เลือกเป็นบางอัน
อ๋อครับ
เนาะให้ใส่ระฆังมีกดระฆังเสร็จปุ๊บมันก็จะมีมีขีดขีดอยู่บนหัวกะ
เหมือนสั่นเหมือนสั่น
หัวหัวหัวระฆังอะค่ะกดไอตัวที่เป็นตรงนั้นเนาะนะคะประมาณนี้แต่ถ้าบางคนไม่ขึ้นเพราะว่ายังไม่ได้อัปเดตเนาะประมาณนี้ค่ะนะอย่าลืมกดนะคะเพราะว่ามันเป็นช่องใหม่ของพวกเราคุณจะได้พบผลงานของเราต่อๆไปเรื่อยๆอ่ะช่วยแชร์พอไหม
อ่าลองสังเกตดู ครับ จ้ะอืม ครับ ครับ แล้วก็ช่วยแชร์ นะครับเผื่อคนเผื่อเพื่อนให้คนอื่น
พอป่ะ
มันยังไม่พอ
พอทำไงอีกอะคะ
กดติดตาม
กดติดตามแล้ว
อ่ากดไลค์
กดไลค์
อ่ากดกระดิ่ง
กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม
อ่าแล้วก็สะกิดสะกิดสะกิดอ่ารู้ละรู้ละ
<laughs> สะกิดสะกิดสะกิด
สะกิดสะกิดสะกิด
บอกเพื่อนด้วยค่ะเพราะว่าบางคนเพื่อนฝูงเราบางคนเขายังไม่รู้
จ้ะ จ้ะ
นะคะก็สะกิดบอกเออนี่เธออาจารย์ต่ายเขามาเปิดช่องใหม่แล้วนะมามาแวะชมดูกันนะคะบอกได้เลยว่ามันสุดยอดจริงๆค่ะ
อ่าฮะ จ้ะ แล้วมันมีปัญหาหนึ่งที่ ที่เจออยู่เรื่อย
ว่า
เขาบอกว่าเขาดู Facebook ไม่เป็น
อันนี้คงต้องแนะนำมาหาอาจารย์ต่ายเลยค่ะแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะแนะนำอีกทีนึงแต่ที่สำคัญปัญหาใหญ่คือตอนเนี้ยในระบบของ
ครับ
YouTube เขามีการปรับปรุงมีการอัปเดตนะคะซึ่งอาจจะทำให้หลายๆท่านเข้ามาชมใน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 
เปลี่ยนแปลง ครับ อือฮึ
YouTube ของเราค่อนข้างจะลำบาก
ครับ
นะคะเจอผลงานอันไหนที่เป็นเขียนว่าอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ให้กดกดกดเข้าไว้นะคะ
อือฮึ
แล้วก็ถ้าไม่ได้จริงๆนะคะก็อาจจะไปที่เอ่อร้านร้านเครือข่ายมือถือก็ได้หรือร้านซ่อมโทรศัพท์ก็ได้หรือเพื่อนฝูงหรือลูกหลานเราเนี่ยค่ะตัวฉมังเลย
น่าจะเป็นลูกหลานจ้ะเพราะเด็กสมัยใหม่เขาเล่นเก่ง
นะ อ่าเขาเก่งนะคะลองขอคำปรึกษาเขาขอให้เขาช่วยบางทีบางคนก็พูดมาบอกว่าเปิดไม่เจอเปิดไม่เจอไม่รู้จะทำยังไงนะคะลองดูค่ะนะคะลองปรึกษาดูเราก็คงอาจจะต้องใช้เวลาเยอะแล้วเนาะ
ครับ ใช่ จ้ะ โอเคครับ
นะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าแฟนคลับพวกเราในงวดนี้ก็ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆนะคะ
ครับ ปรารถนาให้มีโชคมีลาภกัน
ใช่ค่ะ
ครับ
นะคะโอเคค่ะคง
สู้ๆครับ
สู้ๆนะคะงวดนี้ขอให้คุณเฮงปังรวยค่ะรวยกันเสียให้เข็ดนะคะแล้วพบกับพวกเรากันใหม่นะคะสำหรับงวดหน้างวดนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ครับอือฮึ จ้ะ บ๊ายบายสวัสดีครับ